안녕하세요 ก็วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อของความร้อนนะคะ ก็ในหัวข้อนี้เนี่ยเราจะต้องทบทวนเนื้อหาเก่ากันก่อนเนาะ ก็หัวข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนอุณหภูมิ นั่นหมายความว่ามันจะต้องอยู่ในสถานะเดียวกัน อันนี้ครูเคยพูดไปแล้วเนาะว่ามันจะย่องอยู่ในสถานะเดียวกัน เช่น น้ำแข็ง-10เปลี่ยนไปเป็นน้ำแข็ง0องศาก่อนนะคะ หรือน้ำแข็งติดลบ80นะคะ มันอาจจะเปลี่ยนอุณหภูมิมาเป็นน้ำแข็ง-40ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนอุณหภูมิ เราต้องจำไว้นิดนึงเนาะ เปลี่ยนอุณหภูมิสถานะยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นสมการที่สามารถใช้ได้นะ ก็จะเป็น Q เท่ากับ MC delta T ทำไมเป็น delta T เนื่องจากว่ามันคือผลต่างของอุณหภูมินั่นเอง มันเลยต้องมีอุณหภูมิอยู่2ตัวเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Q เท่ากับ Q ในการเปลี่ยนสถานะ เพราะฉะนั้น Q ในการเปลี่ยนสถานะเนี่ยเราก็จะได้ Q เท่ากับ ML โดย L ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ่งบอกเราเนาะว่ามันจะเปลี่ยนจากอะไรไปเป็นอะไรนั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้เราก็จะต้องใช้2เงื่อนไขนี้ในการวิเคราะห์โจทย์และเอาคำตอบสุดท้ายออกมาเหมือนเดิมเนาะทีละประเด็นค่ะ โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าถ้าเกิดว่าต้องการให้น้ำแข็งเริ่มต้นสถานะของเขามีความเป็นน้ำแข็งอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นครูก็วาดก้อนน้ำแข็งก่อน โดยมันมีมวลอยู่เท่าไหร่ มวลอยู่ 1 กิโลกรัม ซึ่งตรงนี้คือ M น้ำแข็งนะคะ และบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยอุณหภูมิของน้ำแข็งอยู่ที่-10 -10องศา หลังจากนั้นค่ะ อ่านโจทย์ต่อไปปรากฏว่าเขาทำให้กลายเป็นน้ำค่ะ นั่นหมายความว่าไง หมายความว่าเริ่มต้นเป็นน้ำแข็งถูกต้องไหม แล้วทำให้มันเป็นน้ำ แสดงว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถานะระหว่างทาง แล้วยิ่งกว่านั้นคือไอ้น้ำที่เขาสนใจเนี่ย ปรากฏว่ามันเป็น 100 องศาเซลเซียส และที่สำคัญมากที่สุดคือคำว่าทั้งหมดค่ะ หมายความว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนทั้งหมดเลย ไม่มีส่วนที่เหลือหรือตกค้างอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจทีละ step step แรกคือประโยคแรกค่ะ น้ำแข็งมวลเท่านี้ อุณหภูมิ-10นี่คือก้อนนี้ที่ครูสมมุติขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก้อนเดิมเลยทำการเปลี่ยนไปเป็นน้ำแข็ง ขออนุญาตก๊อปเนาะ เดี๋ยวจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ละลายเลยนะ มันยังเป็นตัวเดิมอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะต้องเป็นอุณหภูมิของน้ำแข็งนะ 0 องศานะคะ เพราะฉะนั้นณตรงนี้เรากำลังพิจารณา step ที่1ไป step ที่2เนี่ย ก็คือเปลี่ยน อุณหภูมิค่ะ แล้วก็ไปต่อค่ะ ปรากฏว่าน้ำแข็งนี้นะคะทำการละลาย ละลายแล้วปรากฏว่าเขาเป็นน้ำนะขออนุญาตวาดตัวอย่างเป็นน้ำประมาณนี้เนาะ ซึ่งถามว่าน้ำนี้ละลายหมดไหมคำตอบคือหมดนะคะ ย้ำนะว่าเขาบอกว่าทั้งหมดแสดงว่ามันละลายหมดเลย สมมุติว่ามันอยู่ในกระป๋องแล้วกันอะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะสามารถรู้ได้ว่าโอเค จาก step ที่2ไป step ที่3เนี่ยเป็นการ ละลายนะคะ นั่นหมายความว่านี่คือการเปลี่ยนสถานะค่ะ และเป็นขั้นตอนของการละลายด้วยนะ อะหลังจากนั้นค่ะนั่นหมายความว่าเมื่อละลายแล้วนะคะ จากเดิมที่มันเป็นน้ำแข็งศูนย์องศาใช่ไหม มันก็จะต้องเป็นน้ำศูนย์องศานะ อะไปต่อค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ทำการ ซึ่งข้อมูลสุดท้ายที่โจทย์ให้มาเขาบอกว่า จากปัจจัยเนี้ยปรากฏว่าเขาเป็นน้ำนะ แต่เป็นน้ำที่100 องศา แสดงว่าเราก็ต้องถึงจุดปลายทางให้เขาด้วยนะ ก็คือน้ำหนึ่งร้อยองศานั่นเอง นั่นหมายความว่า step ถัดไปนะคะ จาก step ตรงนี้นะคะ ไปยาวตรงนี้สังเกตได้ว่าเขายังเป็นน้ำเหมือนเดิม แสดงว่าสถานะเขายังเป็นตัวเดิมอยู่นะ ตัวที่เปลี่ยนแปลงนะคะกลับกลายเป็นอุณหภูมิ เพราะฉะนั้น เงื่อนไขตัวที่3ก็จะเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิเช่นเดิมนะคะ คำถามว่าครูฝนคะแล้วมันเป็นตัวเดียวกับตัวแรกไหมคำตอบคือคนละตัวกันนะ คนละตัวกันเพราะอุณหภูมิมันคนละตัวกันนะคะ เราไม่สามารถทดแทนกันได้นะ แต่สมการก็จะไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองอะทีนี้ step แรกค่ะ ขออนุญาตวางตรงนี้เป็น Q1 ค่ะ ขั้นตอนที่1คือเขาจะเปลี่ยนอุณหภูมินั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูวิธีการใช้สมการกันนะ เราก็จะได้ Q1 ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิ โดยมันคือเคสของน้ำแข็ง โอเคนะ ขออนุญาตวงเล็บตรงนี้ว่าเป็นน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีเคสของน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นสมการที่เราสามารถใช้ได้ก็คือ MC delta T นั่นเองนะคะ ย้ำว่า C ตรงนี้จะต้องเป็น C ของน้ำแข็งด้วยนะคะ อะ ทีนี้เทคทีละตัว มวลนะคะก็คือ 1 กิโลกรัม ค่า C เราใช้ C ของน้ำแข็งนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 2.10 กิโล กิโลคือ 10 ยกกำลัง 3 นะคะ แล้วก็คูณด้วย delta T delta T มี 2 ตัวนะคะ ก็จะมีลบ10กับ 0 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 0 ลบลบ10 หรือผลต่างของมันก็คือ 10 นั่นเองนะคะ มีวงเล็บอีกตัวหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น Q1 ของครูนะคะ จากการที่พิจารณามาแล้วนะ ครูก็จะได้ตรงนี้คือ 21 คูณ 10 ยกกำลัง 3 หน่วยเป็นจูลนั่นเองนะคะ นี่คือ Q1 ที่เป็นเคสน้ำแข็งนะคะครูได้เงื่อนไขแรกมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ไปดูเงื่อนไขตัวที่2ค่ะ คือ Q2 นั่นเองนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนแปลงมาจากน้ำแข็ง0องศามาเป็นน้ำ0องศานะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงสถานะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูต่อจาก Q2 ก็จะเป็นการละลายจากน้ำแข็งไปเป็นน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ml ย้ำนะคะว่า m ตรงนี้จะต้องเป็น m ที่เปลี่ยนสถานะ แต่เนื่องจากว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาละลายหมดเลย เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้มวล1กิโลในการพิจารณาได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้1คูณกับค่า L ของน้ำแข็งก็คือ 333 ข้อมูลอยู่ตรงนี้นะคะ L น้ำแข็ง มีคำว่ากิโลจูลเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คูณ10ยกกำลัง3ให้เขาด้วยนะคะครูฝนคะ ในการละลายเนี่ยหนูต้องพิจารณาอุณหภูมิไหมคำตอบคือไม่นะ เพราะว่าอุณหภูมิเขาเท่ากันนะคะ ที่0องศานั่นเอง เพราะฉะนั้น Q2 ของเราที่ได้เนี่ยก็จะเป็น 333 คูณ 10 ยกกำลัง 3 จูล นี่คือข้อมูลตัวที่ 2 ที่ได้มา ทีนี้ไปดู Q ตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือ Q3 นั่นเองนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนจากน้ำ0องศาไปเป็นน้ำ100องศา นั่นหมายความว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถพิจารณาได้จาก Q3 ขออนุญาตวงเล็บว่าเป็นน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ MC delta T ค่ะ มวลของเรามีค่าเท่ากับ1นะคะ C ของเรา ทีนี้ C ตรงนี้น้องระวังนิดนึงนะคะ ตอนน้องใช้นะ น้องต้องดูว่า ค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้อง น้องสนใจตัวไหนอยู่ เช่น ตัวแรกเนี่ยมันเป็นเคสน้ำแข็งถูกต้องไหม น้องก็ต้องใช้ C ของน้ำแข็งที่โจทย์ให้มานะคะ ในขณะเดียวกันตัว Q ตัวที่3เนี่ย หรือตัวความร้อนตัวที่3เนี่ย เขาพิจารณาน้ำ เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องใช้ C ของน้ำนะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ1จุด ขอโทษค่ะ 4.18 คูณ 10 ยกกำลัง 3 นะ แล้วก็เดลต้า T ของเราก็จะเกิดจาก 100 ลบกับ 0 หรือผลต่างของเราก็คือ 100 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราเอามาคูณกันนะคะ เราก็จะได้ 418 คูณ 10 ยกกำลัง 3 หน่วยเป็นจูลค่ะ นี่คือ Q3 ที่เราได้มา หลังจากนั้นเราก็จะสามารถเอาผลรวมทั้งหมดของความร้อนที่ได้เนี่ยมาบวกกันได้เลย เหตุผลทำไมต้องบวกเพราะว่าเขาก็จะสามารถวิเคราะห์ได้เนาะว่าเริ่มต้นน้ำแข็ง-10 องศาเซลเซียสนะคะทำให้มันเป็นน้ำ100 องศาเซลเซียสได้ แสดงว่ามันจะต้องมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนคือเปลี่ยนอุณหภูมิ เปลี่ยนสถานะ และเปลี่ยนอุณหภูมิ นั่นหมายความว่าต้นทางไปถึงปลายทางเนี่ยเราก็เลยต้องเอาความร้อนที่แต่ละขั้นตอนเอามาบวกกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ Q รวมออกมา ก็เอา Q1 ของเคสน้ำแข็งบวก Q2 ของการละลายบวก Q3 ของ การเปลี่ยนอุณหภูมินั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตรงนี้ก็คือ 21 ขออนุญาตดึงตัวร่วม 10 ยกกำลัง 3 ออกไปนะ เพราะว่ามันมีเหมือนกันหมดเลย ก็จะได้ 21 บวกกับ 333 บวกกับ 418 นะคะ คูณด้วย 10 ยกกำลัง 3 นะ จะดึงตัวร่วมได้ก็ต่อเมื่อ มันมีเลขยกกำลังเหมือนกันนะคะ ย้ำนะ อันนี้เป็นทักษะคณิตศาสตร์นะคะ แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตรงนี้คือ 21 บวก 333 บวก 418 คำตอบที่ได้คือ 772 ค่ะ เพราะฉะนั้น Q รวม ทุกขั้นตอนที่ได้มาก็จะเป็น 772 กิโลจูลนั่นเองนะคะครูฝนคะ 10 ยกกำลัง 3ครูฝนหายไปไหน มันเปลี่ยนมาเป็นคำว่ากิโลแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้นะคะ ก็จะสามารถตอบได้ในช้อยข้อที่ 3 นั่นเองนะคะ ทำทีละ step เราอย่าลืมว่าการเปลี่ยนสถานะ มันมีได้ทั้งหมด 2 กรณี กรณีแรกคือเปลี่ยนจากน้ำแข็งละลายให้เป็นน้ำนะคะ โดยอุณหภูมิจะอยู่ที่ 0 องศานะ แล้วก็เปลี่ยนจากน้ำไปเป็นไอน้ำ อุณหภูมิอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียสนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราลองวาดผังก้อนก่อนว่าใคร ละลายเป็นอะไร หรือเปลี่ยนอุณหภูมิยังไงทีละ step นะคะ โจทย์พวกนี้ก็จะง่ายไปโดยปริยายเนาะ ก็หวังว่า น้องๆน่าจะทำได้จากการ ดูคลิปนี้ไปนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับข้อนี้ก็หยุดไว้ที่ข้อนี้เลย สวัสดีค่ะ